รู้ทันข่าวปลอมข้อมูลเท็จ กดติดตามช่องใหม่ YouTube ชัวร์ก่อนแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รู้ก่อนทันทีที่มีคลิปใหม่นะครับ ต่อไปนี้คือข้อเท็จจริงและคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในการเปิดภาคเรียนท่ามกลางสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า อย่างปลอดภัยกับทุกคนในสังคม ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทย อสมท ตรวจสอบกับอาจารย์แพทย์ที่ภาควิชาเวชศาสตร์ป้องกันและสังคม คณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
การที่จะป้องกันควบคุมโรคในโรงเรียนถามว่าทำไมมันถึงสำคัญสำคัญเพราะว่าสังคมไทยเราครอบครัวเดี่ยวเนี่ยมักจะเจอแต่ในเมืองแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ยังเป็นครอบครัวแบบขยายคืออยู่ด้วยกันในครอบครัวที่มีสมาชิกครอบครัวเยอะๆทั้งปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องอยู่กันหมดเลย
การเปิดภาคเรียนไม่ใช่แค่เรื่องของเด็ก
เพราะนั้นหากไม่ป้องกันให้ดีเกิดคนใดคนหนึ่งติดเชื้อขึ้นมาเช่นเด็กๆเราก็นึกว่าเขาเป็นหวัดพอเขากลับบ้านก็ไปคลุกคลีตีมงก่อปู่ย่าตายายซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงที่ติดเชื้อแล้วจะมีอาการรุนแรงสูงและเสียชีวิตได้ตรงนั้นคือสิ่งที่น่ากลัวตามมา
หลายคนเบาใจเพราะเข้าใจไปว่าเด็กๆไม่ต้องกลัวติดโควิด
ความเชื่อที่บอกว่าเด็กติดโรคยากติดแล้วเป็นน้อย ไม่มีตายหรอกอันนั้นเป็นความเชื่อที่ผิดเช่นในสหรัฐที่ติดกันหลายสิบคนเหล่านี้เป็นต้นเด็กมีโอกาสที่จะติดได้มีโอกาสที่จะมีอาการรุนแรงได้เช่นกันเพราะนั้นไม่ติดจะดีที่สุด
คุณครูก็ต้องมีการจัดการปรับตัว
คุณครูและบุคลากรในโรงเรียนวันไหนเกิดมีอาการไม่สบายหรืออะไรขึ้นมาควรจะต้องหยุดสอนดีกว่าการที่จะไปแพร่ให้ครูท่านอื่นๆบุคลากรหรือแม้แต่นักเรียนครูก็มีโอกาสที่จะเป็น super spreader ได้จะให้ดีครูในโรงเรียนเองควรจะจัดเป็นหลายๆทีมเพราะว่าเวลามันเกิดมีการติดเชื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยส่วนใหญ่มักจะต้องใช้มาตรการ off ทั้งทีมคือหยุดทั้งทีมให้ทีมอื่นเนี่ยมาทำแทนเพราะนั้นการแบ่งทีมเป็นสิ่งสำคัญ
และต้องสังเกตเด็กๆมากขึ้น
ตรวจตราเด็กๆที่เราดูแลนั้นหากเริ่มเห็นเด็กมีไข้ไม่สบายจำเป็นที่จะต้องแยกให้ออกจากเด็กคนอื่นๆเรื่องห้องพยาบาลก็อาจจะต้องมีการวางแผนให้ดีให้ชัดเจนควรจะต้องเคร่งครัดในเรื่องของการคัดกรองคุณครูนักเรียนที่มาเรียนรวมทั้งผู้ปกครองที่มาส่งด้วย
เตือนเด็กๆมากขึ้น
เน้นย้ำให้เด็กเห็นความสำคัญของการไม่แชร์ของกินของใช้กับเพื่อนๆแล้วก็คุณครูอาจจะต้องมีการจัดกิจกรรมพาเด็กล้างมือหรือให้เด็กมีเวลาล้างมือเนี่ยบ่อยๆทุกๆชั่วโมงอย่างน้อย
และผู้ปกครองก็มีส่วนสำคัญอย่างยิ่ง
หากคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ช่วยแล้วโอกาสคุณครูจะดูแลเด็กทุกคนก็คงลำบากสิ่งที่คุณพ่อคุณแม่จะทำได้คือทุกๆเช้านะครับพอเด็กๆตื่นแล้วอาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อยแล้วควรจะเช็คถามไถ่อาการของเด็กลูกสบายดีไหมมีอาการอะไรที่ผิดปกติบ้างหรือเปล่าหากเริ่มมีอาการไม่สบายหยุดอยู่กับบ้านแล้วหาทางไปปรึกษากับหมอใกล้ตัวให้แน่ใจก่อนว่าเฮ้ยตกลงเนี่ยลูกเราสบายดีจริงๆแล้วค่อยไปโรงเรียนเรื่องเรียนตามกันทันได้เสมอก่อนก้าวเท้าออกจากบ้านลูกๆควรจะมีหน้ากากใส่ไว้เสมอเรื่องของเจลล้างมือซึ่งหน้ากากกับเจลล้างมือก็อาจจะเหมาะสำหรับเด็กโต หากเป็นเด็กเล็กๆเลยยิ่งถ้าเกิดต่ำกว่าสองขวบอาจจะใส่หน้ากากแล้วจะอันตรายและการพกเจลโดยเด็กเล็กๆเองก็อาจมีปัญหาได้ตรงนั้นก็ให้ระมัดระวังไว้แล้วก็ย้ำเตือนลูกๆนิดนึงว่าอย่าแชร์ของกินของใช้นะลูกเล่นกับเพื่อนอย่าใกล้ชิดกันมากเกินไปก็เล่นได้ในระยะเวลาสั้นๆ
ทางการและทางโรงเรียนต่างก็มีแนวทางการจัดการและประเมินอย่างเข้มงวด เพราะทุกฝ่ายทราบดีว่าถ้าจุดนี้พลาดพลั้งไปโอกาสเกิดผลกระทบใหญ่มีแน่นอน
เรื่องโรงเรียนพอเปิดแล้วโอกาสระบาดระลอกสองมีสูงเพื่อนบ้านเราประเทศต่างๆที่เปิดแล้วก็ระบาดไปแล้วเราจึงต้องค่อยๆก้าวก้าวอย่างระมัดระวังป้องกันให้เต็มที่การระบาดระลอกสองก็โอกาสก็จะน้อยลงตามลำดับ
สนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์